ขอบคุณสำหรับเงินเยียวยาครับ กูไม่เคยให้ไอสัตว์กูลุงโทนี่กูไม่ใช่ลุงตู่ไอ้หน้าหี
แฮมสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Noom' Tv channel เหมือนเดิมเพิ่มเติมหายไปประมาณแสนนานหายจากโควิดเรียบร้อยแล้วผม <laughs> มาครับเข้าเรื่อง วันนี้ผมจะพามาดูตัวละครที่แบบคนขอมาว่าตัวในอาชีพในที่โหดที่สุดนะครับ อืมผมจะพามาดูนะผมเข้าหน้านี้ผมไม่มีตัวละครว่ะแป๊บนึงแป๊บครับแป๊บผมไม่ได้เปิดคอมมาโอ้ยนานจริงๆเลยนานละตั้งแต่ผมกักตัวละเปิดตรงไหนวะปิดตรงไหนวะปิดตรงไหน <laughs> แจ๊ะแจ๊ะก็เราเข้ามาดูตัวละครเลยนะ ตัวละคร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 เอาแบบนี้ดีกว่าว่าผมเข้าหน้าเว็บมัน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 ยังไงวะมันจะไม่เห็นตัวผมไม่ขี้เกียจ <laughs> สร้างตัวจริงๆเอาแบบนี้เราดูพวกเนี่ยตรงอัพ skill นักดาบอะไรนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นตัวยังไงนะเข้าตัว skill นักดาบก่อนเลยนี่ครับ skill นักดาบจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเออ <laughs> แขนศอกต่ำแป๊บนึงโอ้เจ็บ <coughs> นะครับถามว่าอาชีพในโหดที่สุดถ้าเป็นของ RAN-JAEJAE เนี่ยผมเห็นนะหมัดสองจอโหดแต่ว่ามันก็โหดทุกตัวล่ะถามว่าโหดไหมแต่ว่าเขาเล่นกันหลักๆก็หมัดหมัดแล้วก็ดาบหมัดซ้ายช้ายลงวออะไรประมาณนี้นะครับเอาไปใส่อะไรไปอืมนี่ครับ skill นักดาบก็จะประมาณนี้ดาบก็ดีเล่นแบบชิเลือดไล่ธาตุดวลกันก็ได้อยู่นะดาบดาบสองจอก็ได้อยู่นะเพื่อนๆไม่ใช่แต่หมัดนะครับงั้นเราไปดูอาชีพต่อไปมานักหมัดมานักหมัดก็จะประมาณนี้มีแบบ skill ของจีเขาจีก็จะบอก skill นั่น skill นี่นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเขาไปทำตามจีก็ได้ผมก็อาจจะไม่สอนไม่รู้รู้เรื่องเท่าไหร่หรอก <laughs> จะมั่วจะมากกว่า <laughs> นะครับหมัดดีถามว่าดีไหมก็ดีมันก็ดีทุกตัวแต่ผมพูดยังไงมันก็แล้วแต่คนจะเล่นนะเพื่อนๆเหมือนคุณอยากเล่นนักธนูอย่างนี้แต่ว่าเราแต่ว่ากลัวกดใครไม่ตายอย่างนี้มันไม่ไม่เกี่ยวหรอกครับมันอยู่กับคนเล่นมากกว่าคุณจะเด้งเก้าเก้าแบบทั้งตัวเหมือนผมอย่างนี้ก็โดนฆ่าตายง่ายๆไม่มี skill ก็ยังฆ่าเอ้ยไม่มีชุดก็ยังฆ่าผมตายได้เลยไม่เกี่ยวหรอกครับหมัดก็จะประมาณนี้เพื่อนหมัดก็ดีลงวอตัดสนุกยาวๆอ่ะครับแล้วก็มาดูนักธนูนักธนูก็ดีผมว่าผมว่าเล่นแลนเนี้ยผมว่านักธนูอะ ดีนะ มันเล่นแบบได้หลายรูปแบบดี แต่ว่ามันลงวอลมันจะช้า กว่าจะยิง กว่าจะยืดธนูได้เขา สับศอกตายหาแล้ว นะครับเพื่อนๆ ธนูเนี่ยจะดวลจะนู่นจะนี่อะไรว่ามันมันสุดยอด ผมเล่นมาแต่ก่อนเว้ยผมขี้เลือดเอ้ยไม่ใช่ขี้ไอ้ขี้ธนูอะ ยืดแต่ก็ยิงโอ้ยมันน่าเอ็ด จริงๆธนูก็มัน ถ้าเล่นแบบ โหดเลยนะ นี่ครับ skill ธนูก็จะมีประมาณนี้นะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ไปลงตามถ้าจะเล่นนักธนูนะครับเพื่อนๆนะครับ ไปดูนักเวทกันไปแบบเร็วๆนะเพื่อนๆในคลิปยาว <laughs> ไม่มีใครกดติดตามผมเลยมีแต่คนแบบคอมเมนต์ผมมาไม่ติดตามไปติดตามเฟซผมด้วยเด้อ อยากสอบถามอะไรทักหาเฟซส่วนตัวผมได้เลยนะครับเรามาดูกันนักไอ้นักเวท เรียกกันสมัยก่อนผมเป็นเด็กช่วงนั้นอยู่ประมาณ ห้าปหก เล่นแลนนะ ผมจะเรียกว่านักพระ <laughs> เพราะมันเป็นพระไงมันมีคาถาไงผมเป็นพระแต่ก่อนผมมันมีสาย extreme ด้วยไง อ่า extreme พระอะไรก็เล่นไป นัก อันนี้มันไว้อะก็มันอยู่ครับอันนี้อะ แต่ว่าจะใช้แบบช่วยเหลือมากกว่า นะครับเพื่อนๆช่วยเหลือ buff นู่น buff นี่ให้เพื่อนๆนั่นวิ่งแต่ว่ามันโหดนะพระนะโหดนะเพื่อนไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ พระนะ เล่นดีๆโหดนะไล่ดำอะไรโอ้ตัดด้วยดีๆนะ พูดเป็นเล่นกันนะพระนะคนเล่นโหดก็มีเยอะแยะ แต่ผมเล่นอะไรไม่ค่อยโหดหรอกผมยืนแอคให้เขาสร้างตัวเด็กไปเดินเล่นทำคลิปเอออยู่นั่นแหละผม <laughs> ผมไม่มีตัวจริงๆผมตัวแล้วถ้าจีบริจาคตัวให้ผมเล่นได้อย่างนี้ผมจะอยู่กับจีแต่ว่าผมอยู่กับจีมาประมาณสองปีแล้วนะ เกมนี้นะแต่ว่าก่อนหน้านั้นไม่แน่ก่อนหน้านั้นก็จะเยอะกว่าผมอย่างนี้ไงแต่ผมอยู่เกมนี้มาสองปีได้แล้วมั่งโคตรนาน นะครับเพื่อนถ้าตัวละครก็มีจะประมาณนี้แหละถามว่าโหดมันก็โหดทุกตัวแต่ว่าแล้วแต่คนจะเล่นอะแต่ว่าเล่นดีๆก็หมัดผมแนะนำหมัดตัดลงวออะไรตัดกันมันๆถ้าเล่นหน้าเอสก็ดาบนะเพื่อนๆปลายาวๆ ธนูก็ได้หน้าเอสโอ้วิ่งไล่กดกันมันด่ากันนิดหน่อย ก็มันไม่ต้องไปซีเรียสนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะหาคลิปอะไรมาสอนวันนี้มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม
มันเฮียบางมันร้ายอ่ะเธอคงเข้าใจใช่ไหมอ่ะเธอยังทนอยู่ทำไมอ่ะบางทำให้เธอเสียใจอ่ะขอโอกาสอีกได้ไหมอ่ะ